สวัสดีครับ ก่อนอื่นอาจจะต้องขออนุญาตเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวก่อน โอ้โห คลิปที่ผ่านมาโดนบ่นยับเลย ขี้กังวลมั่ง ห่วงอะไรนักหนามั่ง ไอ้ที่นี้คือเรื่องของรูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมใช้คำว่าว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดกันแล้วกัน แม้ว่าข่าวมันจะค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละ เหลือแค่สโมสรประกาศ official คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผมกังวลในส่วนต่างๆ แต่ประเด็นใหญ่ที่สุดเนี่ยผมไม่ได้กังวลกับรูเบน อโมริมหรอกแต่ที่ผมกังวลเนี่ยคือนักเตะยูไนเต็ดที่ผมไม่แน่ใจว่านักเตะเหล่านี้จะตอบสนองกับแนวทางของอโมริมยังไง เพราะว่าเอาว่ากันตรงๆอ่ะจากประสบการณ์ที่เราดูยูไนเต็ดมาทนดูกันมาเนี่ยแม่มันน่าห่วงน่ากังวลมันอดไม่ได้จริงๆนะก็ขออภัยละกันถ้าเกิดว่ากังวลมากเกินไปจนพายทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันกังวลเกินไปไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าความรู้สึกผมผมก็ยังคงเป็นความรู้สึกเดิมแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องขอโทษไปก่อนก็คือเรื่องสวัสดีแล้วแนะนำตัวด้วยสิครับโอเคครับผมชาร์ตแฟนบอลนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งติดตามกันก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์และกด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับมีสามช่องทางทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok เหมือนกันเลยชื่อเดียวกันคือแฟนบอลยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะโอเคเราเริ่มต้นด้วยการขออภัยขอโทษขอโพยกันจบไปแล้วคลิปวันนี้จะมาพูดถึงรูเบน อโมริมกันนิดนึงเป็นการแนะนำให้รู้จักกันอีกสักเล็กสักน้อยโดยที่ต้องบอกว่าสำหรับรูเบน อโมริมครับก็ต้องถือว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสคนที่สองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อจากล่าสุดก็คือโชเซ่ มูรินโญ่ที่เข้ามาในยุคหลังจากหลุยส์ฟันเกาช่วงสักปี สองพันสิบหก เห็นจะได้ที่มาทำงานแล้วก็ใช้คำว่าประสบความสำเร็จในฤดูกาลแรกก็เหมือนกับกุนซือหลายๆคนแล้วพอฤดูกาลที่สองที่สามก็เริ่มมีปัญหาแล้วก็อยู่ในลักษณะประมาณสองปีเศษๆแล้วก็จากทีมไปรูเบน อโมริมครับคือกุนซือโปรตุเกสคนถัดมาที่จะเข้ามาสู่โรงละครแห่งความฝันมาเป็นนายใหญ่ของทีมปีศาจแดงซึ่งต้องบอกว่าสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดณเวลาเนี้ยเอริก เทนฮากทิ้งเอาไว้ก็ค่อนข้างน่าห่วงไอ้ที่น่าห่วงตรงนี้เนี่ยใช้คำว่าน่าห่วงอีกแล้วมันน่าห่วงจริงๆเพราะว่าเราเริ่มฤดูกาลมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันครับแมนยูไนเต็ดลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งหมดเนี่ยเก้าเกมครับเก็บได้สิบเอ็ดคะแนนรั้งอันดับสิบสี่ของตารางโดยที่ในส่วนของแต้มเนี่ยไอ้ระหว่างท่อนบนกับท่อนล่างโอ้โหระหว่างเรามันไม่ได้ห่างขนาดนั้นเพราะฉะนั้นมันจะบอกว่าไม่น่าห่วงน่ากังวลคงไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผลงานของยูไนเต็ดมันย่ำแย่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลนี้ก็ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนี่คือสถานการณ์คร่าวๆในพรีเมียร์ลีกที่รูเบน อโมริมเข้ามาแล้วจะต้องเจอแน่นอนส่วนในยูโรปาลีกอาจจะพออุ่นใจได้บ้างตรงที่มันมีการเปลี่ยน format การแข่งขันจากที่แต่เดิมเนี่ยเป็นการแข่งรอบแบ่งกลุ่มก็แข่งกันหกนัดแล้วก็ดูคะแนนอันดับหนึ่งอันดับสองก็ผ่านเข้ารอบแต่ปัจจุบันครับมันมีการแข่งแบบ league phase เพราะฉะนั้นเกมการแข่งขันมันจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยครับแม้ปัจจุบันแมนยูจะลงเล่นสามนัดมีสามแต้มแต่ด้วยความที่ปัจจุบันครับมันเพิ่มโปรแกรมแข่งเป็นแปดแมตช์หมายความว่ายูไนเต็ดแม้สถานการณ์ปัจจุบันมันจะดูหูน่าห่วงเหลือเกินแต่ยังไงก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบอยู่ถ้าเกิดว่าอัลโมริมมาแล้ว สามารถพลิกสถานการณ์ในยูโรปาลีกให้กับแมนยูไนเต็ดได้ก็นี่คือสถานการณ์คร่าวๆในฟุตบอลรายการที่แมนยูไนเต็ดยังมีลุ้นในรายการสำคัญนะครับและก่อนจะไปว่ากันถึงเนื้อหาต่อไปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทาง Suzuki มาณที่นี้ด้วยนะครับผม Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปีมอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาทพร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนหรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปีพร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทาง Suzuki มาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ทีนี้มาว่ากันถึงเนื้อหาของเราต้องบอกว่าสำหรับรูเบน อโมริมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเทียบบรรดานักฟุตบอลอายุน้อยๆแล้วมีความสามารถที่เป็นที่น่าสนใจถูกจับตามองเราอาจจะนิยามกันว่า Wonder Kid ส่วนในวงการโค้ชผู้จัดการทีมถ้าเกิดเราจะใช้คำนิยามแบบเดียวกันกับรูเบน อโมริมมันก็อาจจะได้ไม่แพ้กันเหมือนกันครับเพราะว่าทางรูเบน อโมริมใช้เวลาไม่นานครับสร้างทั้งความสำเร็จและมีเอกลักษณ์ในทางฟุตบอลที่น่าจับตามองเขาเข้ามาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนไม่นานครับแล้วใช้เวลาไม่กี่ปีเท่านั้นสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในฐานะผู้จัดการทีมหนุ่มไฟแรงมีไอเดียฟุตบอลที่น่าสนใจซึ่งผลงานโดดเด่นของทางรูเบน อโมริมเนี่ยก็คือการพาสปอร์ติ้งลิสบอนคว้าดับเบิลแชมป์ในประเทศตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่รับงานซึ่งไอแชมป์ลีกที่อโมริมได้มาเนี่ยเป็นการยุติการล้างลาแชมป์ของลิสบอนนานถึง สิบเก้า ปีนี่คือช่วงเวลาที่รูเบน อโมริมครับนำความสำเร็จนำความสุขมาสู่ชาวลิสบอนนั่นเองครับและที่น่าสนใจกว่านั้นคือการพาทีมครับลงเล่นในเกมลีก สามสิบสี่ นัดแพ้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นและไอ้เกมหนึ่งนัดที่แพ้มันก็คือเกมที่ลิสบอนเนี่ยการันตีแชมป์ไปแล้วด้วยซึ่งหมายความว่าจะบอกว่ารูเบน อโมริมเป็นโค้ชที่ไม่น่าสนใจไม่น่าจับตามองถึงวันเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้รับรู้ประสบการณ์รับรู้ชื่อเสียงของเขามาประมาณหนึ่งแต่เราก็มาไล่เลียงให้ดูว่าเฮ้ยมันมีจุดไหนบ้างที่ทำให้เขาค่อยๆไต่ระดับสร้างชื่อเสียงมาเรื่อยๆส่วนถ้าเกิดว่ากันถึงเรื่องของนิยามในแบบฉบับรูปแบบการเล่นของรูเบน อโมริมก็ต้องบอกว่าโดดเด่นและมีประสิทธิภาพนำไปสู่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ครับระบบการเล่นที่เป็นลายเซ็นการทำงานของรูเบน อโมริมเนี่ยเราบอกกันไปแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าเป็นการเล่นในลักษณะของหลังสามแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะยืดหยุ่นไปเล่นหลังสี่ไม่ได้ไม่ใช่ทำนองนั้นเขาสามารถปรับมาเล่นหลังสี่ได้แต่ที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของเจ้าตัวเลยเนี่ยคือหลังสามซึ่งไอ้ตรงนี้มันถูกยกเลยครับว่าเป็นแนวทางที่ตัวเขานั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากและก็ทำออกมาได้ดีด้วยครับในเวลาเดียวกันพวกจังหวะจะโคนฟุตบอลของเขาเนี่ยมันคือลักษณะของการเล่นเกมลุกบุกแหลกเน้นการเคลื่อนที่เติมเกมดันขึ้นไปข้างหน้าโดยที่บรรดาตัวสามเซนเตอร์ครับก็จะมีบทบาทในการเล่นคล้ายกับหัวหมู่คอยทะลวงพื้นที่กลางสนามเพื่อถ่างพื้นที่ให้กว้างจุดที่น่าสนใจเกี่ยวกับแท็กติกระบบหลังสามของรูเบน อโมริมครับคือสามเซนเตอร์กับคู่มิดฟิลด์สองตัว ที่จะมีตำแหน่งยืนในแบบ สาม กับ สอง ข้อดีคือการลำเลียงบอลกลางสนามจะมีออปชั่นให้เล่นเชื่อมหากันได้ง่ายขึ้นจากจำนวนคนนั่นแหละครับ ขณะที่เกมรุกครับพื้นที่การยืนตำแหน่งหลักๆจะเป็นการยืนแบบ สอง หนึ่ง เหมือนมีมิดฟิลด์ตัวสร้างเกมอยู่ สอง คน แต่จริงๆแล้วครับถ้าเกิดว่ายึดเอาตามไอเดียพื้นฐานจริงๆเลยเนี่ยรูเบน อโมริมครับจะนิยมใช้ตัวรุกแบบ สาม ตัวบนนี้ให้สลับหมุนเวียนตำแหน่งการเล่นซึ่งกันและกันได้ไม่ได้มีการ fix ตำแหน่งว่าจะต้องยืนตรงนี้เท่านั้นห้ามเปลี่ยนแต่เขายืดหยุ่นที่จะให้ตัวรุกเนี่ยสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้ตามเหมาะสมตามสถานการณ์หน้างานเลยครับซึ่งไอ้ตรงจุดนี้มันก็น่าสนใจครับถ้าเกิดว่าหากรูเบน อโมริมเนี่ยจะนำชุดแท็กติกในระบบแบบหลังสามมาใช้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเขาจะหาความลงตัวให้กับรูปแบบการเล่นตรงนี้ของเขาโดยวัตถุดิบของปีศาจแดงในตอนนี้แบบไหนอย่างไรดีกับตัวผู้เล่นที่มีณปัจจุบันนี้ส่วนประเด็นเรื่องการปรับไปใช้หลัง สาม จุดที่น่าสนใจมากที่สุดและเชื่อว่าแฟนยูไนเต็ดสนใจและพูดถึงเป็นอย่างมากนั่นคือตำแหน่งผู้เล่นของริมเส้นสองคนที่ถูกนิยามการเล่นเป็นวิงแบ็กซึ่งสองคนนี้จะมีบทบาทสำคัญมากๆกับทั้งเกมรุกและเกมรับของทีมและก็ถ้าเกิดจะพูดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่ไหนแต่ไรครับพวกเขาเป็นทีมที่มี tradition เรื่องของผู้เล่นริมเส้นในนิยามของปีกซ้ายและปีกขวามาตลอดดังนั้นการที่ระบบการเล่นหลักที่รูเบน อโมริมครับนิยมเป็นแนวทางในแบบหลังสามที่มีวิงแบ็กขับเคลื่อนเกมริมเส้นมันก็เลยน่าสนใจครับว่าถ้าเกิดอโมริมนำไอเดียเนี้ยมาติดตั้งแล้วใช้เป็นแนวทางการทำงานหลักของทีมปีศาจแดงจริงๆมันจะถือเป็นการปฏิวัติวัฒนธรรมฟุตบอลครั้งใหญ่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็จะเป็นเรื่องการเล่นโดยที่ไม่ได้เป็นฝ่ายครอบครองบอลถ้าเกิดอ้างอิงจากผลงานของ Sporting Lisbon ภายใต้การทำงานของอโมริมเนี่ยพวกเขาจะเป็นทีมที่เล่นได้เข้มข้นสูงมากๆในเรื่องการกดดันพื้นที่เมื่อต้องบุกขึ้นไปสูงสามประสานตัวรุกครับจะยืนพื้นที่ให้แคบลงเพื่อเน้นการป้องกันพื้นที่ตรงกลางไปด้วยเช่นเดียวกับเมื่อทีมของเขาครับมีบอลอยู่ในการครอบครองสิ่งแรกที่อโมริมนึกถึงก็คือการยึดพื้นที่ตรงกลางจากนั้นเมื่อเริ่มกระบวนการกดดันใส่คู่แข่งตัวเล่นในแดนรุกจะพยายามบีบพื้นที่ให้ตัวตั้งบอลของคู่ต่อสู้ต้องถ่ายบอลออกไปด้านข้างซึ่งก็จะถือเป็นปรัชญาฟุตบอลที่ชัดเจนว่าทางรูเบน อโมริมครับต้องการให้คู่ต่อสู้ถูกบีบไปเล่นในพื้นที่ที่จำกัดแล้วจากนั้นจึงตัดสินใจว่าจะกดดันใครก็ขึ้นอยู่กับว่าคู่ต่อสู้นั้นจะจ่ายบอลไปตำแหน่งไหนนั่นเองแหละครับซึ่งโดยเฉพาะวิงแบ็คครับที่ต้องอ่านเกมเพื่อการเคลื่อนที่หาบอลจังหวะสองที่ทะลุมาจากลายเกมรับชั้นแรกในแดนหน้าแล้วก็จะมีผู้เล่นแกนหลักคนที่สองคอยครอบคลุมการเล่นตรงกลางพร้อมที่จะลงไปอยู่ระหว่างเซนเตอร์แบ็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับถ้าเซนเตอร์แบ็กคนใดคนหนึ่งในพื้นที่กว้างกว่าถูกดึงข้างสนามเมื่อวิงแบ็กกระโดดไปข้างหน้าเพื่อกดดันฝั่งตรงข้ามจะหุบแคบลงเพื่อเพิ่มการป้องกันให้กับกองหลังตัวกลางในพื้นที่ตรงกลางครับนอกจากนี้ยังส่งเสริมให้กองหลังทั้งสองตัวครับลุกมากขึ้นโดยตำแหน่งที่สลับกันและการตัดสินใจเคลื่อนตัวออกและกดดันบอลแผนผังการยืนตำแหน่งของทีมที่คุมโดยรูเบน อโมริมครับค่อนข้างจะยืดหยุ่นโดยเขาสามารถปรับเปลี่ยนเป็น ห้า สอง สาม หรือ ห้า สี่ หนึ่ง ได้ เพียงแต่มันไม่ใช่การโฟกัสที่เกมรับลึกตามความเข้าใจทั่วๆไปนะครับ หากแต่เน้นในเรื่องของการครองพื้นที่กลางสนาม และจุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ในขณะที่โค้ชหลายๆคนมุ่งเน้นไปที่ transition play ในมิติของการเล่นเกมรุก แต่รูเบน อโมริมครับคิดต่างด้วยการเน้นหนักเรื่องการป้องกัน การถูก transition เข้าใส่ ซึ่งหัวใจสำคัญของการเล่นแบบนี้ก็แน่นอนแหละครับว่า มันต้องการความเข้มข้นของผู้เล่นที่ต้องเป๊ะมากๆ ในเรื่องระเบียบวินัยในสนามแข่งขัน ซึ่งจริงๆแล้วครับ อย่างที่บอกมาในคลิปก่อนๆเลยว่าไอเดียฟุตบอลของรูเบน อโมริมเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นคำถามใหญ่เลยนะครับ ซึ่งในวงการเราต่างก็รู้กันดีว่าเขาเป็นโค้ชรุ่นใหม่ที่มาไปด้วยแนวคิดฟุตบอลแบบสมัยใหม่ แต่เครื่องหมายคำถามที่น่าสนใจมากกว่าก็คือ หากเจ้าตัวครับเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงแล้ว เขาจะสามารถหยิบจับไอเดียฟุตบอลที่เขาชื่นชอบที่เขาใช้เป็นลายเซ็นเนี่ยมาถ่ายทอดลงไปให้กับผู้เล่นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้แนบเนียนขนาดไหน นั่นต่างหากครับคือจุดที่น่าสนใจ เพราะการจะวัดผลงานของรูเบน อโมริมที่มีการวิเคราะห์ออกมานั้นก็ต้องไม่ลืมนะครับว่ามันอยู่ในบริบทของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งเป็นสโมสรที่ก็พูดกันตรงไปตรงมาแหละครับ เรื่องขุมกำลังผู้เล่นในทีมคุณภาพค่อนข้างจะเหนือกว่าทีมอื่นๆในลีกอยู่พอสมควร ดังนั้นเรื่องตัวเลขสถิติอะไรต่างๆในเชิงบวกที่เราเห็นกันตามหน้าสื่อเนี่ยเราก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อนว่านั่นคือการทำงานกับทีมที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่ฟุตบอลโปรตุเกสและการที่จะมีสถิติต่างๆที่ดีมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับแต่กับไอเดียฟุตบอลเดียวกันที่ใช้กับลิสบอนเมื่อนำมาสวมในบริบทกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยสิ่งที่รูเบน อโมริมต้องเผชิญแน่ๆก็คือไอเดียฟุตบอลของเขาที่เคยทำแล้วได้ผลลัพธ์แบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะลดลงมาเหลือสักราว ห้าสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับเพราะคุณภาพฟุตบอลจากคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไงก็ย่อมสูงกว่าคู่แข่งที่เคยเจอกันมาในลีกโปรตุเกสอยู่แล้วอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราคงไม่อาจปฏิเสธกันได้จริงๆเนาะทีนี้ปัญหาน่าสนใจมันก็เลยมาอยู่ที่ตรงนี้นี่แหละครับรูเบน อโมริมจะสามารถ adapt วิธีการที่เขาเคยทำได้ผลของตัวเขาเองเนี่ยให้มันยังสามารถส่งผลกับเกมในพรีเมียร์ลีกได้มากน้อยแค่ไหนและเขาจะสามารถต่อยอดแนวทางของตัวเองให้พัฒนาขึ้นภายใต้การคุมทัพปีศาจแดงได้หรือเปล่าและนอกจากนี้ครับยังต้องไม่ลืมสิ่งที่เรียกว่าความกดดันจากแรงคาดหวังของการเป็นสโมสรระดับยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดสโมสรที่ฟุ่มเฟือยร่ำรวยไปด้วยประวัติศาสตร์แต่ปัจจุบันครับเป็นเหมือนยักษ์หลับซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่ามันมี Impact สูงมากที่ทำให้กุนซือหลายคนถ้าเกิดใจแข็งไม่พอเนี่ยหรือไม่ได้หนักแน่นในวิธีการตัวเองมากพอเมื่อเจอสถานการณ์ที่สิ่งต่างๆครับมันไม่ได้เป็นดั่งใจหวังก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะเริ่มสั่นคลอนในแนวทางของตัวเองแล้วก็หันไปใช้แนวทางเอาตัวรอดซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับเอริก เทนฮากที่ปรับไปปรับมาจนช่วงท้ายๆเกิดอาการเสียทรงอยู่เหมือนกันนะซึ่งก็ต้องบอกว่าถือว่าน่าสนใจครับสำหรับการมาของรูเบน อโมริมเพราะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดณเวลานี้ถ้าเกิดจะว่าไปแล้วในแง่ของขุมกำลัง ถ้าเกิดย้อนไปเทียบกับยุคที่เอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมแรกๆ ก็ต้องบอกครับว่ารูเบน อโมริมนั้นได้มรดกจากทีมของเอริกเทนฮากที่ดูดีกว่าในยุคที่เทนฮากเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาทำทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนครับ ตรงนี้มันก็ถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเชิงบวกสำหรับอโมริมที่น่าจะทำให้เขาเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะขุมกำลังส่วนใหญ่ที่รอร่วมงานกันอยู่ จัดอยู่ในประเภทที่พร้อมจะถูกต่อยอดต่อไปในอนาคตระยะยาวได้นั่นเองครับ แต่ก็อย่างที่เราบอกแหละด้วยความเป็นสโมสรใหญ่ยักษ์หลับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟุ่มเฟือยไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่ปัจจุบันนี้แหมหาความสำเร็จได้ยากเย็นซะเหลือเกิน แค่จะรักษาผลการแข่งขันแต่ละนัดให้มันต่อเนื่องอย่างยาก อย่าว่าแต่การรักษาระดับความสม่ำเสมอนัดต่อนัดเลยครับ แค่เกม เก้าสิบ นาที รักษาระดับความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่นครึ่งแรกกับครึ่งหลังให้มันยังอยู่ในระดับใกล้เคียงกันหรือไม่ได้ตกลงไปมาก ยังทำกันไม่ค่อยได้เลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เอริกเทนฮากสุดท้ายก็กระเด็นออกไปจากตำแหน่งผู้จัดการทีมปีศาจแดงนั่นเองครับ และแน่นอนครับด้วยความที่เป็นสโมสรใหญ่ทุกสายตาทุกฝีก้าวของแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะถูกจับจ้องแบบทุกฝีก้าวอย่างแน่นอน โดยเฉพาะครับจากสื่อที่พร้อมเล่นงานให้จมเขี้ยวกันอยู่ตลอด โดยเฉพาะสื่ออังกฤษ แม้ว่ารูเบน อโมริมครับอาจจะถูกชื่นชมมาว่าเฮ้ยเขารับมือกับสื่อได้ดีนะ มีการตอบคำถามสื่อได้เก่ง เดี๋ยวลองมาดูครับถ้าเกิดเจอสื่ออังกฤษที่ขยันเสี้ยมขยันหาเรื่องหาประเด็น มาทำให้ตัวกุนซือเนี่ยเสียสมาธิจิตหลุดได้อยู่บ่อยๆ ลองดูครับว่ารูเบน อโมริมพอมาอยู่ในจุดนี้ เจอความคาดหวัง เจอความกดดัน เจอสิ่งที่มันมาลุมเล้า โดยเฉพาะจากสื่ออังกฤษ เขาจะรับมือกับมันได้ดีแค่ไหนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้เราได้มารับรู้กันว่ารูเบน อโมริมนั้นเขาจะเข้ามาทำทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขามีวิธีการมีแนวคิดมีไอเดียลักษณะประมาณไหน ซึ่งต้องย้ำอีกทีว่ารูเบน อโมริมที่เรารู้กันตอนนี้ มันเป็นชุดข้อมูลชุดทักษะที่เขาทำมาแล้วกับสปอร์ติ้งลิสบอนแต่กับปัจจุบันที่จะเป็นแมนยูไนเต็ดแน่นอนครับมันแตกต่างกันแน่ๆ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็อาจจะเป็นเรื่องของการให้เวลาให้กำลังใจย้อนกลับมาเรื่องเดิมๆของแฟนบอลยูไนเต็ดที่น่าจะคุ้นเคยกันนั่นแหละครับ และก่อนจากกันไปครับ ถ้าเกิดชอบเนื้อหาแบบนี้ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ในช่องแฟนบอล สาม ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ